แล้วก็นำ ทุกท่านเข้าสู่ศาสนาพิธีการนะครับ ประนมมือขึ้นกราบพระพร้อมกันสามหน พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบ อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กำกับการสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยผู้อำนวยการสมพงษ์รอดสถิต ท่าน ผู้อำนวยการณรงค์จันทชุมผู้อำนวยการไผ่บุตรสมบัติค่ะตลอดจน พี่น้องชาวกมลาไสยทุกท่านส่วนราชการและก็ท้องถิ่นท้องที่นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านแววตานรทัศน์ในอำเภอกมลาไสยท่านนายกเทศมนตรีวิรันวรามิตรท่านปลัดศักรินทร์ผู้งามเงินท่านรองวิจิตราภรณ์คงเมืองรองสุภศักดิ์มันเหนียว
จุดธูปเทียนเครื่องสักการบูชาเบื้องหน้าทั้งคล้องพวงมาลัยถวายผูกผ้าสีเป็นมงคลและปักธูปหางเครื่องสังเวยและนำท่านทั้งหลายประกอบบุญญกิจดังนั้นให้พร้อมเพรียงกันในการโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
มือนะคะ
หลังจาก เป็นการมหามงคลยิ่งครับธูปหางปักตากเครื่องมาลามาลัยเป็นเครื่องบวงสรวงบูชาบอกกล่าวกลิ่นธูปและควันเทียนทั้งหลายที่ฟุ้งขจรกระจายไปทั่วที่สานุทิศเพื่อจะบอกในการบุญญกิจนิเทศให้เจริญรุ่งเรืองมาถึงการปัจจุบันขอพระราษฎรบริหารทั้งบูรพบรรพชนกรมการเมืองน้อยใหญ่ทั้งหลายได้รู้ว่าบัดนี้เมืองกมลาไสยได้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาเป็นศรีสง่าปรากฏ มีเกียรติยศให้ผู้คนทั้งหลายได้สรรเสริญยกย่อง ว่าเมืองแห่งนี้ลูกหลานพี่น้องสมัครสมานรักใคร่สามัคคีปองดองกันมีสามัคคีธรรมบัดนี้กล้าผู้เป็นพราหมณ์พื้นที่บาทจะได้ประกาศอาราธนา อัญเชิญเทพยุดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลให้ได้เสด็จมาสถิตประดิษฐานประชุมช่วยอวยชัยในการพิธีบวงสรวงพระราษฎรบริหารในการวันนี้
ก็ถือว่าเป็นบุญและเป็นเกียรติให้พวกเรานะคะท่านนายอำเภอเรียนเชิญท่านเกษตรอำเภอค่ะเชิญค่ะท่านนายกด้วยท่านรองนายกด้วยค่ะเชิญค่ะ
เอาเด้อฝากฝากปันลังเลียนอาณากำมะลาใส่หุงนครเมืองแก้วถาปนาแล้วเข้มนาทีเป่าใหญ่ฝากปากน้ำดอกไม้เอ้ยดงไตสื่อมาเขตไปป่าเมืองใหญ่เทียมสวรรค์พันพนาปรึกษาสัตว์ว่าสืบยังก่อนลำเนาตัง ลำเนาตังมีดงไม่เก้าเอินว่าดงมะขามเท่าผู้พาเอาเหล่ามาเทวโลกา โลกาภูมิดีแผ่นสถานสมัยไผ่บางบานดอกสะคันดอกหัวแก้วมีโอกาสแล้วโอกาสแล้วพระราษฎรเป็นใหญ่พระบริหารเขตใดนี่ของยังนังเมืองยาบยาบเมืองเฮืองทินอาณากำมลาไสยาเขตคำงามแท้แผ่อนาดานอนาดานมีประกันไม่ใหญ่ไทยลิยาเข้าได้พันไม่หลากมีฝากเมืองพีนิวาลีแคมหันอัศจรรย์ลำเปล่าใสเย้าทอดยัง ฝั่งแดนเขตแคว้นอันยิ่งใหญ่ราษฎรรวมใจไฟฟ้าสามัคคี กำมลาใสเย็นสุขีเป็นเอกแคว้นธานีที่นี้ได้ร่มเย็น สมเป็นนางวิมานเมืองลาสิงหบุตราพระธาตุยาคูบำเพ็ญแข่งเรือยาวเข้าเหลืองดีได้เห็นกำมลาใสเป็นเขตเกษตรอุตสาหกรรม ลือล้ำเสียงเสียงทองเลือค่าทำไมสีมาเมืองประเดชแดนคำขอบุญพลาแจ้งแปลงคำไม่คอยช่วยหนุนนำพร่ำพร้อมความเจริญสื่นสื่นดาวแดนใดองค์ใดฟ้ามามวยหวยใดให้เมืองไทยเป็นเจริญเสริญเสริญสมสยมพรวอนไข่กำมลาใสนาม นักรา ให้เมืองแจ้ง
นี่คือความเป็นเนื้อนาบุญและความเป็นสิริมงคลค่ะ